โอเคครับคุณผู้ชมนะ วันนี้ผมก็จะมาแฉตัวเงินตัวทองนะครับผมตัวเงินตัวทองมิจฉาชีพนะครับ ซึ่งมาปลอมเป็นพ่อผมนะครับ เพื่อกินตังค์นะครับ สงสัยเขาคงจะแบบ ไม่มีงานมีการทำอ่ะเนาะก็แบบไม่มีการมีการทำก็ชอบหลอกเงินเอาเงินชาวบ้านเขาไปเรื่อยเนาะ สู้คนจนไม่ได้นะฮะคนจนถึงแม้เขาจะ ไม่มีเงินไม่มีทอง แต่เขาก็ยังสู้กับชีวิตตัวเองต่อไปนะครับ ไม่โกงไม่มิจฉาชีพใครนะครับ ผมนี่ยกย่องคนจนเลยนะครับผม ส่วน ไอ้พวกนี้เนี่ย นี่นะครับเดี๋ยวผมจะบอกนะครับ แยกให้ออกนะครับว่าเฟซพ่อผมตัวจริงกับตัวปลอมนะครับ นี่คือตัวจริงนะครับ จะมีจุดด้านหลังธวัชชัยนะครับ แต่ตัวปลอมนั้น ว้าว is epic เขาไม่มีจุดด้านหลังธวัชชัยฮ่าฮ่าแกเสร็จแน่ ซึ่งพ่อผมเพิ่งจะไปโรงพักเมื่อเมื่อกี้นี้เองนะครับ คือแต่ตอนเนี้ยบ้านเกิดผมอยู่สมุทรปราการนะ แต่ผมย้ายมาอยู่จันทบุรีตั้งแต่อนุบาลแล้วแหละนะ ส่วนพ่อผมก็ทำงานอยู่ที่สมุทรปราการนะครับ เป็น รับเหมาช่างไฟนะครับผมนะ นี่ผมเพิ่งจะแท็กพอผมไปเท่านั้นนะครับผมนะ นี่ไม่รู้ใครจะเห็นบ้างนะ แต่ก็แหละ แต่ผมจะให้คุณผู้ชมอ่านสักพักหนึ่งระหว่างนี้ผมขอตัวไปกินน้ำก่อน รีบอ่านให้ไวนะเดี๋ยวผมไปกินน้ำแป๊บ โอเค กลับมาแล้วนะครับผมก็นะ ให้อ่านก็เป็นไงบ้างนะครับ ก็ถ้าคิดว่าเป็นไงแล้วอาจถ้าจะมาช่วยเหลือพ่อผมนะครับ หรืออยากจะทักเฟซมาช่วยนะครับ ถ้าจะทักเฟซมาให้ทักเฟซพ่อผมมาดีกว่า นี่คือเฟซพ่อผมตัวจริงนะครับ เพิ่งจะโทรหากันเมื่อกี้นี่เองถ้าไม่เชื่อเดี๋ยวให้ดูนะครับ อ่ะนี่ไงนี่โทรกันเมื่อกี้นี่เองนะครับผมนะ เนี่ยแหละครับแยกให้ออกนะครับผมนะก็สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมาก ก็มาแฉตัวเงินตัวทองมิจฉาชีพนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะครับสำหรับนะครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บาย